สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการลงฟอนต์ ในแอปแต่งรูป LINE CAMERA กันนะคะ โดยส่วนตัวนะคะใช้มือถือรุ่น Samsung Galaxy A12 นะคะ ก็ทำง่ายๆมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้แต่งรูปขายของอะไรอย่างนี้ลงเพจ IG ต่างๆนะคะ ก็สามารถทำได้เลย โดยวิธีการนะคะก็ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ Chrome เลยค่ะ Google Chrome ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ ให้ทุกคนพิมพ์เข้าไปว่า ฟอนต์นะคะ ฟอนต์เขียนเข้าไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็กด เว็บแรกเลยนะคะ หรือว่าจะเอาเว็บอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนถนัดเลย หรือว่าชอบฟอนต์ไหนทุกคนก็สามารถหามาลงได้เลยนะคะ ก็เราก็จะใช้ฟอนต์ของเว็บนี้นะคะ เว็บนี้นะ ยกตัวอย่างให้ดูนะคะ เมื่อทุกคนได้เจอฟอนต์ที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ให้กดเข้าไปเลยค่ะ กดเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็ให้เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ นี่ค่ะก็จะเห็นตรงนี้เลยนะคะเนี่ย ตรงนี้นะคะ ก็กดดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะมันก็จะขึ้นแบบนี้ขึ้นมาให้เรานะคะ คราวนี้ก็ให้ทุกคนนะคะ กดออกแล้วก็เข้าไปที่ไฟล์ของตัวเครื่องนะคะ ซึ่งซัมซุงนะคะก็จะมีไฟล์ชื่อว่าไฟล์ส่วนตัวตรงนี้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ เข้าไปที่ ไฟล์ ตรงนี้นะคะ ที่จัดเก็บภายในค่ะ แล้วก็กดเข้าตรง ดาวน์โหลดนะคะ หาไฟล์ดาวน์โหลดนะคะ เมื่อทุกคนนะคะเจอ ตรงที่เราโหลดมาแล้วนะคะ ก็ให้ทุกคนกดย้ายนะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ คือเราเนี่ยจะสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาใหม่นะคะ โดยใช้คำว่าฟอนต์ค่ะ แล้วแต่ทุกคนจะสร้างเลยนะคะ แต่เราถนัดแบบนี้เพราะว่าจะได้ทำให้ไม่สับสนค่ะ แล้วก็กดคำว่าย้ายมาที่นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้างไว้ค่ะ เมื่อกดค้างแล้วก็ ให้ทุกคนนะคะ กดที่ ปุ่มสามเหลี่ยม เฮ้ยไม่ใช่ ให้ทุกคนนะคะ กดตรงที่ปุ่มจุด3จุดตรงนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดคำว่าแยกนะคะ นี่นะคะเราก็จะได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะโฟลเดอร์แบบนี้แล้วก็กดเข้าไปนะคะ เมื่อเข้าไปนะคะ ก็ให้กดเลือกฟอนต์แบบนี้เลยนะคะ กดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ กดเลือกทั้งหมด เมื่อเข้าไปนะคะ ก็ให้กดเลือกทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ให้กดคัดลอกค่ะ แล้วก็ให้กดกลับเข้ามา แล้วก็ให้ทุกคนนะคะ กดเข้าไปที่ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ค่ะ DCIM ค่ะ แล้วก็กดเข้าตรงที่ ตัว LINE CAMERA เลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคนมันก็จะขึ้นคำว่าฟอนต์ตรงนี้นะคะ ให้กดเข้าไปตรงไฟล์นี้เลยค่ะ แล้วก็กด ตรงนี้เลยนะคะ คัดลอกมาที่นี่ กดเลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เลยนะคะ แล้วก็ไปเช็คดูนะคะ ไปเช็คเข้าตรงที่แอปของ LINE CAMERA นะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาเช็คกันนะคะ แล้วก็กดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดพิมพ์ข้อความแล้วก็กดเล่นดูนะคะ เห็นไหมคะทุกคน มันก็จะขึ้นตรงนี้เลยนะ นี่นะคะ มันจะขึ้นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือฟอนต์ที่เราลงไว้นะคะ ตรงนี้ค่ะ สามารถลองทำดูได้ค่ะ ก็มีวิธีการง่ายๆเพียงเท่านี้เลยนะคะ ทุกคน แบบนี้ค่ะ ก็สามารถแต่งรูป ด้วยฟอนต์สวยๆ น่ารักน่ารักได้แล้วนะคะ วิธีการก็มีง่ายมากๆเลยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ แล้วก็ขอจบ การสอน ลงฟอนต์ไปเพียงเท่านี้ มีปัญหาอะไรหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็สามารถ ถามได้ในเม้นต์เลยนะคะ จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ